มันเป็นเรื่องที่มีการพบ สารพิษนะครับ ซึ่งมาจาก ทางประเทศพม่าซึ่งเป็นเหมืองแร่ต่างๆแล้วก็มีสารพิษเจือปนลงมา สิ่งที่สำคัญขณะนี้เราให้เร่งตรวจสอบแล้วก็ได้ให้กรมมลพิษเนี่ยเป็นประธานแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งกรมอนามัยและก็หลายๆหน่วยเข้าไปตรวจสอบนะครับว่ามันมีการทะลักมาเนี่ยมันมีค่ามาตรฐานเนี่ยเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่สองริมฝั่งน้ำหรือเปล่า จริงๆเราไปพบตอนที่อยู่ต้นทางนะครับไปพบต้นทางที่พบครั้งแรกแล้วก็ขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่โดยอธิบดีกรมมลพิษจะเป็นประธานในคณะที่กำลังตรวจสอบนะครับเท่าที่เราตรวจสอบเนี่ย เรามีสารพิษ เจือปน ในหลายจุดหรือบางจุดเกินมาตรฐานนะครับที่จะเป็นอันตรายได้แต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายในระยะสั้น สิ่งที่เราห่วงก็คือการตกตะกอนแล้วก็การจะเป็นอันตรายระยะยาว ขณะนี้เราดำเนินการแก้ไขด้วยหลายวิธี วิธีที่หนึ่งคือทางเจ้ากรมชายแดนทหารเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารเนี่ยก็ไปเจรจานะครับกับทางพม่า เพื่อไม่ให้สิ่งนี้ เข้ามาแล้วก็เป็นอันตรายแต่ว่าในผลการคุย หารือแล้วก็พบว่ามันยังไม่ใช่เป็นของรัฐบาลพม่าโดยตรงมันเป็นของชนกลุ่มน้อยนะครับซึ่งเราก็ต้องดำเนินการต่อแต่ว่าที่สำคัญขณะนี้เรื่องการเจรจาตรงนี้มันก็ยากนิดนึงเพราะมันไม่ใช่รัฐโดยตรง ก็เราก็หาทางที่จะป้องกันนะครับขณะนี้ได้ประสานงานกับทั้งกรมอนามัย แล้วก็ทั้งกรมทรัพยากรน้ำนะครับในการดูทั้งหมด แม่น้ำตรงส่วนนั้นที่มันมีปัญหาเนี่ยมันแม่น้ำที่กว้าง นะครับขณะนี้เราให้กองการบินนะครับ บินดูทั้งหมดแล้วก็กำลังให้กรมทรัพยากรน้ำเนี่ยออกแบบนะครับที่จะต้อง มีคล้ายๆมีเขื่อนหรือ มีเขื่อน นะครับในการกรองสารแล้วก็ใช้ดูดตะกอนที่ติดอยู่ในเขื่อนที่เราวางไว้เนี่ยออกมา ก็เป็นเรื่องระยะยาวซึ่งจะเป็นปัญหาแต่ก็จะเริ่มทำตอนนี้ก็เริ่มทำสำรวจแล้วก็กำลังออกแบบในหน่วยตรงนั้น เพื่อจะป้องกันเพราะว่ายังไงก็ตามเราไปเจรจาได้ไม่ได้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะมันไม่ได้เกิดในดินแดนเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำที่ดีที่สุดก็คือต้องเรียนเรื่องเตรียมที่จะป้องกันภัยอันนี้ขณะนี้กำลังโปรเซสกำลังถ่ายและกำลังให้ออกแบบที่จะสามารถสร้างเขื่อนเนี่ยมาดูดซับตรงนี้ได้
ท่านรองอาจจะให้ความมั่นใจกับประชาชนที่เขามีความกังวลในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ยังไง
อ๋อให้ความมั่นใจได้ครับเพราะว่าขณะนี้เป็นข้อสรุปไม่ใช่จากเราพูดกันเองเป็นข้อสรุปจากกรมมลพิษและกรมอนามัยซึ่งได้ดูแล้วว่ามันเป็นเรื่องลองเทอม ไม่ใช่เรื่องเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำอะไรเลยข้างหน้าเนี่ยจะเป็นปัญหานะครับแต่ขณะนี้ยังไม่ถึงขั้นที่เป็นอันตรายแบบนั้นแต่เราก็จะต้องหาทางในการที่จะแก้ไขป้องกันก็โดยการที่จะออกแบบซึ่งขณะนี้กำลังออกแบบอยู่ออกแบบเสร็จก็จะดำเนินการในการก่อสร้างเพื่อจะดูดซับ สารพิษเนี่ยให้ตกตะกอนในเขื่อนที่เราตั้ง แล้วก็จะดูดออกก็ขณะนี้กำลัง process อยู่ แล้วก็จะมีความคืบหน้า ผมก็จะติดตามเรื่องนี้ไปตลอดได้เรื่อยๆอยากให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับ เพราะท่านก็เป็นประชาชนของประเทศเป็นทรัพยากรสำคัญของเรา ยังไงก็ตามเราปล่อยให้ท่านเผชิญเหตุภัยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ รัฐบาลมีหน้าที่ที่ต้องปกป้องก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่